โอเคครับ กลับมาแล้วหลังจากที่ รอนานเกินเหลือเกินครับคู่สุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มครับระหว่าง Mas ครับพบกับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ผมก็ไม่ได้เช็คไว้นะ Mas พบกับ Gemory ครับเพราะว่าจีนน่าจะลอยลำไปแล้วครับเพราะว่าชนะรวดไปเลยน่าจะรอไปเจอกับเอสเทลเลยนะ Mas พบกับ Gemory ครับ อินโดนีเซียกับไต้หวันนะฮะ ไต้หวันไต้หวันเป็น Mas นะครับแล้ว Gemory ก็อยู่ฝั่งสีแดง ครับ สลับจอมาตรงนี้เลยครับ โอเค พร้อมนะ การแข่งขัน Xshot Asian Pacific ครับนะชิงเงินรางวัลกว่า สามแสน บาท ไม่น้อยกันเลยนะฮะ โอเค เริ่มโหลดกันแล้วครับ เสียงฟังก่อน โอเคครับ โอ้ยเอาเริ่มมาปะทะกันอย่างรวดเร็วเลยครับยังไงครับเนี่ย Mas ได้ไปถึงสามคนแล้วก็เหลือแค่คนเดียว โอ้บุกกันเร็วมากครับผ่านไปไม่ถึงครึ่งนาทีฮะ เหลือแค่คนเดียวเท่านั้นครับ Gemory Gemory ฮะ พบกับ Mas แล้วเหมือนจะเจอด้วยเจอแวบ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 ยังไงครับ เข้าบวกกันเลยไหมโดนลุมสี่อย่างนี้ลำบากครับสำหรับ Gemory ครับอาจจะต้องเสียแต้มแรกให้กับ Mas ไปฮะ เข้ามาปะทะกันแล้วนี่เรียบร้อยครับ headshot ไป
The chance is limited, so we can waste it. Attention! Let's cover the bomber.
Cover the bomber ครับ เดี๋ยวดูให้ปลอดภัยก่อน โอเคครับ มาต่อเกมที่สองกันเลยครับ บุกกันช้าแล้วครับกะเซอร์ไพรส์หน่อยแต่เขารับมือมาดีแล้วก็เสียไปอีกหนึ่งคนครับ สำหรับแมสฮะ แมสได้ไปหนึ่งคนครับจำนวนคนตอนนี้แมสได้เปรียบอยู่ครับ รอกันว่า Gemory ครับจะตั้งตัวได้หรือเปล่าและเจอระยะไกลแบบนี้โอ้ยังยิงอยู่ยิงอยู่แล้วโดนอ้อมมาพัดป้าโอ้โหปะทะข้างหลังครับเสียไปหนึ่งเสียไปสองเหลือคนเดียวอีกแล้วครับ double kill เป็นของแมสนะครับ แล้วก็เจ็บหนักเหมือนกันก็เรียบร้อยไปฮะ
Chance is limited, so
โอ
we can waste it.
้
Attention!
สองศูนย์แล้วครับ
Let's cover the bomber.
บุกกันเร็วเหลือเกินนะ โอเคครับ จังหวะนี้แล้วยังเจออยู่ยิงยิงอยู่บนบ้านอยู่บนบ้านครับยังปาระเบิดไปแรกระเบิดกันไปแล้วก็ตายไปหนึ่งครับ โอ้เจ็บหนักเหมือนกันครับแม่ แมสก็เจ็บหนักครับ Gemory ก็เจ็บหนักแต่ว่าเหมือน จะตั้งตัวได้สามต่อสองคนครับจำนวนคนตอนนี้ครับและโดนเก็บไปเหลือสองคนแล้ววางระเบิดแล้วเรียบร้อยครับสำหรับ Gemory เจ็บไปครับนั่งเพิ่มเลือดกันก่อนฮะ เหลือแค่สามสิบวิเท่านั้นระเบิดก็จะทำงานแล้วฝั่งของแมสเหลือแค่คนเดียวครับ นั่งเฝ้าระเบิดจอๆแบบนี้ครับทำให้แมสบุกยากมากฮะ ใครจะใจเย็นกว่ากันครับ แล้วบุกมาแล้วครับแมส เห็นอยู่ครับเห็นอยู่เห็นยิงแล้วไอ้บนยิงยิงบนยิงบนเรียบร้อยครับ
Sawyer, victory!
ตีตื้นขึ้นมาครับเป็นสองหนึ่ง
Attention!
ครับ
Let's cover the bomber.
จบเร็วมากฮะ โอเคครับ ต่อมีระเบิดมาโอ้โหวงแตกครับ อยู่กันเป็นวงนะไม่เหลือครับ ท้องถอยกันหมดเลยครับ Gemory ครับเจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะ แล้วตอนนี้ยังนิ่งอยู่ครับ ยังครับยัง ยังไม่บุกครับผ่านไปหนึ่งนาทีครึ่งแล้วครับบรรยากาศยังอึมครึมอยู่ฮะ ไปกันสามคนแล้วฮะ บุกไปก่อนแล้วเจอข้างบนโดนเก็บไปก่อนครับแต่ก็ได้คืนมายังคุ้มครับแต่ Gemory เหลือเพียงแค่สองคนเท่านั้นสองคนครับสองต่อสามถอยออกมาถอยออกมาตั้งรับไว้แล้วยังไงต่อ นิ่งครับ ยังยังบุกจังหวะเมื่อกี้ครับตีตื้นขึ้นมาครับแต่จำนวนคนยังเสียเปรียบอยู่ครับแล้ว Gemory บุกไปหนึ่งคนครับ ไปอยู่ข้างใต้ฐานแล้วคิดว่าอยู่บนนั้นน่าจะมีอยู่สักคนหนึ่งระวังระเบิดแล้วด้วยครับนั่งเฝ้ากันตรงนี้เลยครับง่ายๆฮะ แล้วเขาบุกมาเป็นสามแบบนี้ครับโผล่ไปโผล่ไปยังไงครับปาระเบิดไปโดนไหมได้ไปหนึ่งเหลือสองคนเหลือสองคนยิงอยู่ครับยังเท่ากันและเหลือคนเดียวด้วยครับ พุ่งออกมาพุ่งออกมาอ้อมมากาจะเก็บตรงนี้ก่อนแล้วโผล่เข้ามาสะพายเรียบร้อยครับตีตื้นขึ้นมาเป็นสองเท่าครับ
Done. Attention! Let's cover the bomber.
ยอดจริงๆครับ โอ้จาก สองศูนย์ ครับตีตื้นขึ้นมาจนได้ครับ Gemory เกมนี้จะคว้าไปหรือเปล่าครับจะพลิกออกมาเป็น ชนะเกมแรกหรือเปล่าฮะ ต้องคอยลุ้นกัน ช่วงนาทีแรกตอนนี้ครับเป็นเกมช้าครับบุกช้าหน่อยฮะ ยิงขู่ๆกันตรงนี้ครับ ยิงเช็คไว้ให้รู้เหมือนจะบุกครับรอให้ออกมาเช็คก่อนว่ามีคนหรือเปล่า โอ้โหเปลี่ยนกระสุนได้น่ารักจริงๆฮะ นี่อ้อมมาครับ แล้วเห็นอยู่ครับเห็นอยู่ครับ Gemory เห็นแต่โดนเจ็บหนักครับเลือดเหลือน้อยมากฮะ โดนเฉียวหัวมาแน่นอนครับเกือบไม่รอดครับ ดีว่ารอดมาได้ครับ เข้าไปเช็คยังไม่รู้ฮะ ไม่บอกสัญญาณครับ B point ครับ เอาตรงนู้นเสียไปหนึ่งแล้ว เหลือแค่สี่คนเท่านั้นครับ Gemory แล้วอ้อมไปได้ได้ไหมได้ไหมได้หนึ่งคนครับ แล้วเข้ามาปะทะแล้วก็เสียไปยังไงครับแลกกันได้แลกกันเสียครับแต่ตอนนี้ Gemory เหลือเป็นแค่คนเดียวท่านแล้วเข้าปะทะเข้าปะทะเห็นอยู่ข้างบนครับอ้อมไปมีระเบิดเข้ามาเจ็บหนักอยู่เหมือนกันแล้วถอยออกมาครับส่วนคนที่มี ซี โฟร์ อยู่นู่นอยู่นู่นเอาชนะเสร็จเรียบร้อยไปต้องมาเก็บ ซี โฟร์ พุ่งเข้าไปเขามีทั้งบนทั้งล่างแล้วก็เรียบร้อยครับ
Come and challenge!
แต้มแรกเป็นของ Mas ครับครึ่งแรกครับแมสชนะไปด้วยสกอร์
Attention!
สามต่อสองครับ
Let's cover the bomber.
โอ้โหดูเหลือเกินครับ มาดูครึ่งหลังครับสำหรับแมส Gemory นี่ก็เกือบตั้งตัวได้ครับเกือบพลิกเกมได้เพราะว่าตอนแรกนี่พลาดไป สองศูนย์ นะแล้วตีตื้นมาเป็นสองเท่าครับ แต่สุดท้ายก็ เหมือนเดิมครับสกอร์ก็ไปตกที่แมสครับเกมที่สาม อ้าวเริ่มกันแล้วเหรอ กำลังเริ่มเกมครับกำลังโหลดครับรอเขาก่อนครับเราเราไม่ได้กดครับ เราพลาดอยู่คนเดียวฮะ อ้าวเข้าไม่ได้ครับ เฮ้ปิดปิดเหรอ มีหลุดออกมายังไงครับ มีออกมาสองคนครับ เอ๊ยยังไงครับ เรากดพร้อมเหมือนว่าจะต้องเข้าไปใหม่ฮะ โอเคพร้อมแล้วโกกับครึ่งหลังเลยครับ ดูซิว่าแมสจะปิดเกมได้เลยหรือเปล่าหรือว่า Gemory จะตีเสมอขึ้นมาได้ฮะ ถ้าเกิดเสมอนี่คือแบ่งกันไปคนละแต้มฮะ ห่างห่างกันอยู่พอตัวเลยนะครับ
Attention! Let's cover the bomber.
เริ่มมาแล้วครับแมสบุกเร็วเลยมือ sniper ครับ โอ้เรียบร้อยได้ได้ไปสองครับสำหรับแมสครับบุกเร็วครับ ขึ้นเร็วหรือเปล่าฮะมีอ้อมมีอ้อมแล้วเก็บไปได้หมดเรียบร้อยแล้วด้วยครับแล้วตรงนู้นตรงนู้นมีหนึ่งคนครับ เก็บไปได้เหลือแค่สองคนเท่านั้นสองคนเท่านั้นสองคนแล้วมาเจออ้อมมาลุมอย่างนี้เรียบร้อยครับเหลือแค่คนเดียวครับ ปาระเบิดขึ้นไปเช็คครับ โอ้โดนระเบิดมากระเด็นปลิวเลยครับแล้วเข้าไหมเข้าไหมสำหรับแมสไปก๊อตครับ ซูมรอเลยฮะ แล้วมีเฝ้าหนึ่งคนเหมือนจะเจอครับอยู่ข้างบนครับ แต่รอระเบิดแตกโอ้โหลอยมายังไม่ถึงพื้นแล้วก็ยิงแตกไปแล้วครับ
Soldier, victory!
สุดยอดมากครับสำหรับแมสฮะ
Attention, let's cover the bomber.
ตามกันไปโอ้โหบุกกันเร็วมากเลยครับสำหรับแมสเข้าไปยังไงโอ้โหวิ่งยึดพื้นที่ได้แล้วฮะ ยึดจุดวางระเบิดได้แล้วครับแล้วเข้าไปบวกเสียไปหนึ่งคนครับแต่ก็ได้มาหนึ่งคนเหมือนกันเจ้ากันไปฮะ อืมแล้วเจอบนเจอล่างเจอบนเจอล่างเอายังไงเจอบนเจอล่างได้ไหมได้อยู่หนึ่งเหลือสามคนเท่านั้น แต่ฝั่งของแมทยังคุ้มครับ แล้ววางระเบิดเร็วเลยครับเลือกที่จะวางระเบิดเร็วครับแล้วมาปะทะจุดนี้แล้วก็เสียโผล่มาถึงโดนลุมสามแล้วก็ลุมสามอีกมุมนึงลุมสามอีกมุมนึงได้ไหมได้ไหมได้อยู่ครับแล้วโอ้โหเรียบร้อยไม่ต้องสนใจอะไรแล้วครับ
Well done.
สองศูนย์แล้วครับสำหรับแมสอีกเกมเดียวเท่านั้นนะ
Attention, let's cover the bomber.
ระเบิดครับไม่ได้ตกอยู่กับทีมแมสนะต้องมาเก็บกันครับบุกเร็วไม่ได้เกมนี้ครับ แต่ว่าโอ้เสียกันไปหนึ่งหนึ่งครับ จุดประทะเมื่อกี้ครับ แล้วมาเจอ headshot กันเร็วมากครับ แมสพลาดครับเหลือแค่สองคนอีกแล้วครับจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ บุกโอ้โหอ้อมหลังมาเลยนะแต่เขาไม่หนีอ้อมหลังเห็นอยู่หลังยิงโดนไหมยิงโดนไหมเขายิงโอ้เขายังไม่เห็นเขายังไม่เห็นพอเห็นเห็นแล้วต้องหลบครับปาระเบิดเข้าไปปาระเบิดเข้าไปไม่ได้ด้วยครับแล้วโดนเก็บไปยังโอ้โหตายทั้งทีมครับ
Come challenge!
เขาเสียไปแค่คนเดียว
Attention, let's cover the bomber.
เท่านั้นนะ แมสต้องการอีกแค่วินเดียวเท่านั้นครับ แต่ว่า ได้ยากซะเหลือเกินครับ นั่งกันหมดแล้วครับ ยังไม่บุกครับทุกอย่าง กำลังนิ่งครับ ยิงขู่ไว้ก่อนครับ ไม่เลือกที่จะบุกเร็วนะครับสำหรับแมทต้องใจนิ่งกว่านี้ครับ เพื่อที่จะคว้าแต้มที่สามมาครับแล้วได้ ชัยชนะไป ปาสโมกเข้าไปแล้วครับ เหมือนมีคุมอยู่ข้างบนนะ ผ่านไปเกือบสองนาทีแล้วครับ ยังไม่ได้เริ่มปะทะกันเลย เหมือนจะเจอครับเหมือนจะเจอ ยิงกลัดกราดไว้ก่อนครับยังไม่เสียครับ บุกเลยไหมเหมือนจะเจอแล้วครับเจอแล้วพุ่งเข้าไปเลยไหมพุ่งเข้าไปเจอระยะไกลยังไม่ได้ครับ เสียกันไปคนละหนึ่งตัวครับ เหมือนจะเห็นครับเหมือนจะเห็นยิงระยะไกลโอ้โห headshot ครับแม่นมากเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นสำหรับ ฝั่งของ Gemory แล้วโดนลุมซ้ายขวาเรียบร้อยครับแต้มที่สามครับแม้ชนะไป
Soldier victory!
สามสอง สามหนึ่ง เป็นหกต่อสามครับ
Quick, we need take the main expo point.